โอ้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ พาท่านผู้ชมมาชมรถหล่อวิ่งดินครับ <laughs> งานดินครับ อ่างเก็บน้ำเนาะ อ่างเก็บน้ำของโรงงาน น้ำตาลครับ โรงงานน้ำตาล พูดเต็มๆเนาะ เอ้า สุดหล่อครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ โชคนาวินครับ โอ้ โดน นี่ครับทีมงานเขาเนาะ แมคโครนี่สี่ตัวครับอยู่ตรงนี้ ประจำการอยู่ตรงนี้นี่สี่ตัวครับ เรียกได้ว่าคันไหนว่างนี่เสียบได้ทุก ทุกลำเนาะ สี่ตัว แคทสามสองศูนย์ครับลำหนึ่งเนาะ นอกนั้นนี่เป็นโกบิโก้ เอช เค สองร้อยครับ ตัวนี้นี่น่าจะรุ่นสิบครับ บ่อนี่ก็ ออกง่ายๆสบายๆอยู่ครับ ยังไม่ได้ถือกับว่าหนักหนาสาหัสเนาะ เจ้านี้นี่ก็เพิ่งเปิดใหม่ก็เปิดใหม่เนาะ งานนี่ ใหญ่ๆนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ครับอันนี้นี่ อันนี้ก็รวมกันสะรวมกันครับแต่ฝั่งนี้นี่ยังขุดไม่ทะลุกันเนาะ ส่วนด้าน กลางนี่ทะลุแล้วครับ ขุดทะลุหมดแล้ว สูงครับอยู่จากพื้นนี่สูง ลงไปนี่ก็น่าจะอยู่ราวๆสี่เมตรได้ครับเนี่ย ตรงรถ สิบล้อ จอดอยู่เนาะ โอ้สามยี่กับสามยี่เนาะเดก้าสามยี่ รถขุดนี่เยอะมากครับ ไม่รู้ว่าจะโฟกัสลำไหนเนาะ <laughs> เอาแบบรวมๆกับรวมๆเนาะ แล้วมันก็เดินไปยากด้วยครับ ลึกครับกว่าจะข้ามไปฝั่งนู้นเนาะนี่ครับ ปากบ่อครับปากบ่อ นี่เนาะตรงที่เขาเทกัน น่าจะอยู่ราวๆร้อยเมตร ตรงนี้ครับตรงนี้ร้อยเมตร เอาเต็มแล้วครับ ออกนิ่มครับ ไม่ได้เร่งเครื่องเลยเนาะ สบายสบายอยู่ครับ อ่าออกบ่อแบบนี้ ออกหนึ่งธรรมดาได้ครับ เอา โอ้ย เห็นกล้องครับเห็นกล้องแล้วตกใจเนาะชน กองดินแล้ว <laughs> โอ้ จะบิดให้เข้าครับไม่เข้าเนาะเดี๋ยวได้น้อยครับ โอ้ สาม เอ็ม ครับ สาม เอ็ม สาม เอ็ม ลำนี้นี่ก็ ช่วงล่างใหญ่เหมือนกันครับช่วงล่างช่วงล่าง แซด เอ็ม เนาะ โอ้ไม่ใช่ครับ สาม เอ็ม ตัวแรงครับนู่นครับเออเปลี่ยนค่ายครับเปลี่ยนค่าย โอ้ยอดเจริญทรัพย์ครับอดเจริญทรัพย์ เอาเห็นกล้องครับอดเจริญทรัพย์เนาะ <laughs> ย้ายค่ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ เออบอกทำเที่ยวได้ครับฝั่งนี้นี่ทำเที่ยวได้ครับ นี่ครับนี่ ช่วงล่างใหญ่ครับลำนี้ สาม เอ็ม ลำนี้นี่ช่วงช่วงล่างนี่ แซด เอ็ม ครับ ช่วงล่างใหญ่เนาะ เครื่องนี่ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า สามยี่หรือเปล่า เพราะว่า เห็นเปลี่ยนเครื่องมาอยู่ครับ โอ้ล็อกกี้ก็ออกแล้วครับ เอ้าว่างตรงไหนเอาตรงนั้นครับ ว่างแล้วก็ขยับรถใส่เลยครับ นี่เนาะนู่นครับ นิกาลำนี้ก็จะออกแล้ว ถ้าแบบนี้นี่งานออกเร็วครับงานออกเร็วเนาะ เพราะว่ารถดินนี่ไม่ได้รอ ลำไหนว่างนี่เสียบเลยครับเสียบได้เลยเนาะ โอ้เสียง โกบิโก้ลำนี้นี่เสียงนิ่มมากครับ ของใหม่เนาะของใหม่ นิ่มๆเดินนิ่มๆเลยครับ โอ้ปลายท่อแฝดสามนี่ บุบบุบเนาะ <laughs> ปลายด้านล่างนี่บุบครับโอ้ นี่ครับ ลำนี้นี่ก็ค่ายเดียวกันครับ ในเครือหอมหวนครับ หนึ่ง เอ็ม ครับลำนี้ ว้าวเสียงโบครับ นู่นครับทีเด็ดเนาะอาจารย์ไข่ครับ สามยี่หอมหวนครับทีเด็ดหอมหวนครับสามยี่ลำนั้นเนาะ สามลำนี้นี่ในเครือเดียวกันครับนี่ สามยี่จานไข่ครับสามยี่จานไข่ โอ้ยออกเลยมีหัวตันครับ <laughs> โอ้จานไข่ลอยลำครับ โอ้ยดูครับสามยี่เนาะ โอ้ ยหล่อมากครับรถหอมหวนเนาะโอ้ โอ้ยลำนี้เห็นกล้องก็แรงครับขี้แตกไปแล้วเนาะ อุ้ย อุ้ยแรงครับ <laughs> อู้ดูครับ อือ จัดลูกพี่ อึ๊บ โอ้ยจะแซงอาจารย์ไข่ครับโอ้ยสับบนเนินอีกต่างหากแหม่ไล่เกียร์เนาะ อู้ยท้ายนี่เปิดไปเลย <laughs> อู้ยลูดกับลูด อู้ย ทำเที่ยวครับเรียกว่าทำเที่ยวเนาะ <laughs> ปากบ่อครับหนึ่งร้อยเมตรโดยประมาณครับ ตรงนี้เนาะ รถนี่เยอะมากครับรถเยอะ อ่างเล็กๆแต่รถนี่เยอะมากครับ <laughs> อากาศร้อนครับอากาศร้อน ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยอากาศร้อนมากครับ ลำนี้นี่เป็น แหนบนี่เป็น เป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นครับ แหนบนี่น่าจะอยู่สี่เส้นครับหนึ่งสองสามสี่สี่เส้นสี่หรือห้าเส้นเนาะ แหนบใหญ่ครับแหนบใหญ่ แต่ช่วงล่างยังเดิมครับช่วงล่างเดิม หนึ่ง เอ็ม ถังปีเนียม วิ่งอ้อยวิ่งอ้อยด้วยกันหมดครับลำนี้ลำนี้ก็วิ่งอ้อยครับส่วนมาก เป็นรถไอ้ภูเขียวเนาะมีแต่รถวิ่งอ้อยครับที่มาวิ่งดินอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า สาม เอ็ม ตัวแรงอยากโชว์กับ สาม เอ็ม เนาะ <laughs> สาม เอ็ม นี่โอ้ยปลายพดหายไปแล้ว <laughs> เท่าแกนี่ถอดปลายไว้ให้เลยครับโอ้กลัวปลายปลายท่อหายเนาะ <laughs> เอ้า โอ้ยปาดหน้ากันครับ แย่งกันทำเที่ยวเนาะ <laughs> เอ้า อันนี้นี่เท่าแก่น้อยขับเองครับ สามหกศูนย์เนาะ โชคนาวินครับ อู้ใส่เยอะเหมือนกันครับใส่เยอะเหมือนกันเอาเต็มครับดูครับออกอึ๊บ อู้แรงครับ ว้าวเสียงโบครับ อู้รถนี่แรงแรงใช้ได้อยู่ครับ สับว้าว สับใส่สามหกครับโอ้ย สาม เอ็ม ตัวแรง <laughs> เห็นกล้องเลยอยากวนโชว์ครับอยากวนโชว์เนาะอยากโชว์สเต็ป เอ้าวนอีกรอบครับ สาม เอ็ม <laughs> โอ้ขึ้นนี่สบายสบายอยู่ครับขึ้นเนาะ เดินขึ้นเรียบสบายสบายเลย โอ้ มีหยุดหดสโลว์ด้วยครับ รถเยอะมากครับ งานก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกัน เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ